สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะมาทำนายทายทักโชคชะตา ตามช่วงอายุของบุคคล ตามดวงวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์ โดยหลักการพยากรณ์นี้จะใช้จากตำรามหาทักษาที่มีการเคลื่อนย้ายของดาวพระเคราะห์ โดยมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดดวงเท่ากับวันเกิดครับ คือดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ไปจนถึงดาวพระเสาร์ เป็นการเคลื่อนย้ายตามช่วงอายุ โดยจะพยากรณ์เริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปครับ ไปจนถึง เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งแต่ละช่วงอายุ ดาวที่เข้ามาเสวยอายุแต่ละดวง จะมีผลต่อความเป็นไปในวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ซึ่งจะมีทั้งดีและร้ายปะปนกันไปครับ และในขณะที่ดาวเสวยอายุอยู่นั่นเอง ก็ยังมีดาวที่เข้ามาแทรกด้วย มีผลทำให้เกิดความเป็นไปต่างๆ เกิดเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตครับ ตามแต่ว่าดาวดวงไหนจะเข้ามาแทรก ให้ผลดีผลร้ายมากน้อยเพียงใด ซึ่งประโยชน์ของการดูดวงตามช่วงอายุนี้ จะช่วยให้เราทราบว่าในแต่ละปีจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร ก็ช่วยให้เราสามารถวางแผนรับมือได้ล่วงหน้าครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าปีไหนทายว่าดี ปีนั้นจะทำการสิ่งใด จะประสบผลสำเร็จ มีโชคชัยเป็นอันดีครับ แต่ถ้าปีไหนทายว่าร้าย ให้พึงเร่งระวังตัว ระวังเคราะห์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ เตรียมพร้อมรับมือ จากหนักจะได้กลายเป็นเบา และจากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับ ซึ่งตำรานี้มีประโยชน์มาก ใช้วางแผนชีวิตได้อย่างดีมากครับ ช่วงไหนปีไหนจะทำการสิ่งใด ทั้งเรื่องการงาน การศึกษา การค้าธุรกิจ ไปจนถึงเรื่องโชคลาภ การเงิน ความรัก สุขภาพ อุบัติเหตุ ครอบคลุมทั้งหมดในวิถีชีวิตของมนุษย์ทุกคนครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับตำรานี้ครับ และผมขอบอกแนวทางในการดูไว้นิดหนึ่งครับ ให้เราดูเป็นภาพรวมว่าปีไหนทายดี ปีไหนทายไม่ดี เท่านั้นก็พอละครับ ส่วนรายละเอียดคำทำนาย ก็ให้ดูเป็นแนวทางก็พอครับ ไม่ต้องไปถึงกับยึดติด เพราะอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้ ซึ่งถ้าปีไหนทายว่าดีเป็นส่วนใหญ่ ปีนั้นเราจะเจอแต่ความโชคดีมากกว่าโชคร้ายครับ แต่ถ้าปีไหนทายว่าไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ ก็ให้เรารู้ไว้ว่าปีนั้นไม่ดี ไม่ควรทำการสิ่งใดที่สำคัญสำคัญ เพราะอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ หรือมีปัญหาอุปสรรคเยอะ โชคไม่เข้าข้าง ก็ให้เลื่อนไปทำการในปีที่ดีแทนครับ แบบนี้ก็จะช่วยให้เราวางแผนอะไรได้หลายอย่างในชีวิตครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปฟังคำทำนายทายทักกันแล้วครับ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีครับ หรือใครจะจดบันทึกช่วงอายุของตัวเอง เอาไว้เป็นแนวทาง หรือว่าจะกดบันทึกเก็บไว้ดูก็สะดวกดีครับ เราไปเริ่มต้นกับคำทำนายทายทักในแต่ละช่วงอายุตามวันเกิดกันเลยครับ เทวดาเสวยอายุ ชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันเสาร์ พระพรหมธาดาท่านได้ทรงตราเทพบัญญัติถึงความเป็นไปแห่งชะตาชีวิตของบุคคลทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะผ่านพบความเป็นไปทั้งในด้านดีและด้านร้าย ซึ่งเรียกว่าพรหมลิขิต อันบังเกิดขึ้นจากอำนาจของเทพพยดาดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาเสวยอายุและแทรกอายุ ตามหลักมหาทักษาพยากรณ์จากตำราพรหมชาติ เฉพาะผู้ที่เกิดในวันเสาร์ นับตั้งแต่แรกปฏิสนธิขึ้นมา พระเสาร์ก็เริ่มเข้าเสวยอายุ จนกระทั่งถึงอายุครบสิบปี ต่อจากนั้นพระพฤหัสบดีก็เข้าเสวยอายุต่อ จากอายุสิบปีจนกระทั่งถึงอายุยี่สิบเก้าปี เฉพาะการพยากรณ์ผลดีร้าย จะขอกล่าวนับจากอายุสิบห้าปีเป็นต้นไปดังนี้ พระพฤหัสบดีเสวยอายุ จากสิบปีถึงยี่สิบเก้าปี อายุสิบปีบริบูรณ์ถึงสิบห้าปีห้าเดือน พระพฤหัสบดีเสวยอายุและแทรกตัวเอง ระยะนี้จะมีเรื่องในบ้านเรือน จะต้องจากที่อยู่ ระวังเพื่อนฝูงจะเป็นศัตรู ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อาการจะทุเลาลง อายุสิบห้าปีห้าเดือน ถึงสิบเก้าปีหนึ่งเดือน พระศุกร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะได้รับผลอันพึงใจ จะได้รับความอุปการะช่วยเหลือจากผู้หญิงผิวขาวร่างสูงโปร่งที่อยู่ทางทิศเหนือ อายุสิบเก้าปีหนึ่งเดือนถึงยี่สิบปีสองเดือน พระอาทิตย์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้มิตรสหายจะนำความสำเร็จมาให้ตลอดจนลาภผลต่างๆนานา แต่ให้ระวังจะเจ็บไข้บ้างเล็กน้อย เพื่อนหรือคนที่อาวุโสกว่าจะนำโชคลาภมาให้ และจะได้รับความอุปการะเป็นอันดี อายุยี่สิบปีสองเดือนถึงยี่สิบสองปีสิบเดือน พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะเกิดความร้อนใจ มีศัตรูคิดร้าย ศัตรูเป็นหญิงผิวขาวเหลืองอยู่ทางทิศตะวันออก ถ้าเดินทางไปทางทิศใต้จะมีลาภผลและปลอดภัยดี อายุยี่สิบสองปีสิบเดือน ถึงยี่สิบสี่ปีสิบเดือน พระอังคารแทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้ท่านผู้ใหญ่จะคอยจ้องจับผิด ให้ระวังเป็นปากเป็นเสียงทะเลาะกัน หรือเป็นคดีความขึ้นศาล จะมีเรื่องให้เสียเงินทอง พรรคพวกจะหาความใส่ ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนืออาการจะทุเลาลง อายุ ยี่สิบสี่ ปี สิบ เดือน ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี สอง เดือน พระพุธแทรกพระพฤหัสบดี เป็นระยะที่จะบังเกิดโชคชัยเป็นอันดี คิดการสิ่งใดก็จะมีชัยชนะ ถ้าจะมุ่งหมายลาภผล ก็จะได้รับสมความตั้งใจ ลาภผลที่ได้นั้นจะมาจากทางทิศใต้ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สอง เดือน ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้ท่านผู้ใหญ่จะให้โทษ จะมีเรื่องให้จากที่อยู่ เสียเงินเสียทอง ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง พระราหูเสวยอายุจาก ยี่สิบเก้า ปีถึง สี่สิบเอ็ด ปี อายุ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ ถึง สามสิบ ปี สี่ เดือน พระราหูเสวยอายุและแทรกตัวเอง ระยะนี้พึงระวังจะเกิดความเจ็บไข้ไม่สบาย ญาติสนิทหรือบิดามารดาจะจากไป มิฉะนั้นก็จะต้องพลัดพรากจากคู่ครองหรือว่าบุตร ระวังอุบัติเหตุและคดีทางอาญา ให้เกรงภัยมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ศัตรูจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ สามสิบ ปี สี่ เดือน ถึง สามสิบสอง ปี แปด เดือน พระศุกร์แทรกพระราหู ระยะนี้เป็นเกณฑ์ชะตาที่ดี จะได้ลาภผลอันพึงใจ จะได้ทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ดี จะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า มาจากทางทิศเหนือและทิศใต้ อายุ สามสิบสอง ปี แปด เดือน ถึง สามสิบสาม ปี สี่ เดือน พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้จะเกิดการเจ็บไข้ แต่ภายหลังผู้ใหญ่ท่านจะให้ลาภ และจะเกิดการเจ็บไข้อีกครั้งหนึ่ง มิตรสหายจะทำให้เดือดร้อน เสียเงินเสียทอง ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ถึง สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ พระจันทร์แทรกพระราหู ระยะนี้ท่านผู้ใหญ่จะคอยหาเรื่องเล่นงาน จะเกิดโทษทุกข์เพราะผู้ใหญ่ขัดขวางกีดกัน มีศัตรูคอยหาเรื่องใส่ความ อย่าเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะเกิดโทษ ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ ถึง สามสิบห้า ปี สิบ เดือน พระอังคารแทรกพระราหู ระยะนี้จะเกิดความเดือดร้อน ถูกกลั่นแกล้งกล่าวหาใส่ความ มีเรื่องให้ต้องเสียข้าวของเงินทอง เป็นระยะที่ต้องระวังเนื้อระวังตัวให้มาก ทำสิ่งใดมักไม่ประสบผลดังใจ ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะบรรเทาลง อายุ สามสิบห้า ปี สิบ เดือน ถึง สามสิบเจ็ด ปี เก้า เดือน พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้จะได้รับผลอันพึงใจ แต่ภายหลังจะเกิดโทษ คือได้ลาภเงินทองแล้ว ภายหลังศัตรูจะใส่ร้ายให้เสียเงินเสียทอง พึงระวังชายผิวขาวในตาโต ที่อยู่ทางทิศใต้จะเป็นศัตรู ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันออก อาการจะดีขึ้น อายุ สามสิบเจ็ด ปี เก้า เดือน ถึง สามสิบแปด ปี สิบ เดือน พระเสาร์แทรกพระราหู ระยะแรกควรระวังศัตรูจ้องทำร้าย แต่ภายหลังจะได้รับผลเป็นอันดี ระวังเรื่องอาหารการกิน จะเจ็บท้องเพราะกินเนื้อ แล้วต่อไปจะมีลาภผลตามมาอีก อายุ สามสิบแปด ปี สิบ เดือน ถึง สี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ พระพฤหัสบดีแทรกพระราหู เป็นระยะที่ห้ามเดินทางไกลจะมีเพศภัย ให้อยู่บ้านจะมีโชคลาภได้เงินได้ทอง อย่าเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะเกิดคดีความ หญิงผิวขาวจะก่อความเดือดร้อนให้ มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง ถ้าเจ็บป่วยให้แปลงสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง พระพุธเสวยอายุจาก สี่สิบเอ็ด ปีถึง หกสิบสอง ปี อายุ สี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ถึง สี่สิบห้า ปี หนึ่ง เดือน พระศุกร์เสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นระยะเกณฑ์ชะตาที่จะบังเกิดโชคลาภสมบูรณ์พูนสุขทุกประการ คิดทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา ลาภที่ได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อายุ สี่สิบห้า ปี หนึ่ง เดือน ถึง สี่สิบหก ปี สาม เดือน พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ เป็นระยะที่จะเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เกิดโทษทุกข์เพราะมิตรสหาย ถ้าเจ็บไข้เจ็บป่วย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ สี่สิบหก ปี สาม เดือน ถึง สี่สิบเก้า ปี สอง เดือน พระจันทร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้ท่านผู้ใหญ่จะให้ความอุปการะช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอย่างดี จะได้ทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรจะสำเร็จสมดังใจ ผู้หญิงผิวขาวเหลืองที่อยู่ทางทิศใต้ จะอำนวยโชคลาภมาให้ อายุ สี่สิบเก้า ปี สอง เดือน ถึง ห้าสิบ ปี แปด เดือน พระอังคารแทรกพระศุกร์ ระยะนี้เกณฑ์ชะตาดีมาก ลาภผลต่างๆนานาจะบังเกิดขึ้น จะได้สิ่งอันพึงประสงค์ จะได้ทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์ ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ ห้าสิบ ปี แปด เดือน ถึง ห้าสิบสี่ ปีบริบูรณ์ พระพุธแทรกพระศุกร์ ระยะนี้ของที่สูญหายไป หรือที่คิดว่าไม่ได้คืน ก็จะได้กลับคืนมา จะประสบลาภผลเป็นอันดี สุขกายสบายใจ ลาภผลที่ได้จะค่อยๆมีเข้ามาจากทางทิศใต้ อายุ ห้าสิบสี่ ปีบริบูรณ์ ถึง ห้าสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน พระเสาร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้จะมีเรื่องภายในบ้าน เกิดการพลัดพรากจากคู่ครองและบุตร ระวังจะเกิดเรื่องเดือดร้อน ระวังชายผมหยองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นศัตรู ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ ห้าสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน ถึง ห้าสิบเก้า ปี แปด เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระศุกร์ ระยะนี้เจ้านายท่านจะให้ความอุปการะช่วยเหลือ ทำงานทำราชการ จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้น เป็นระยะที่จะบังเกิดโชคลาภลาภผลเป็นอันดี สำเร็จสมหวังทุกประการ อายุ ห้าสิบเก้า ปี แปด เดือน ถึง หกสิบสอง ปีบริบูรณ์ พระราหูแทรกพระศุกร์ เป็นระยะที่พึงระวังจะเกิดเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง เกิดการเจ็บไข้ หรือต้องพลัดพรากจากที่อยู่ที่อาศัย ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง พระอาทิตย์เสวยอายุจาก หกสิบสอง ปีถึง หกสิบแปด ปี อายุ หกสิบสอง ปีบริบูรณ์ ถึง หกสิบสอง ปี สี่ เดือน พระอาทิตย์เสวยอายุและแทรกตัวเอง พึงระวังจะมีศัตรูปองร้าย จะจากบ้านเรือนถิ่นที่อยู่ เกิดความเดือดร้อนรำคาญ เพราะบริวารและมิตร ถ้าเจ็บไข้เป็นเพราะผีเรือนให้โทษ ท่านให้ย้ายที่อยู่ไปทางทิศตะวันตก บูชาผีเรือนจึงจะหายดี อายุ หกสิบสอง ปี สี่ เดือน ถึง หกสิบสาม ปี สอง เดือน พระจันทร์แทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้จะเกิดเจ็บไข้ไม่สบาย แต่แล้วภายหลังจะได้รับผลเงินทอง ถ้าเดินทางไปทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดี จะมีโชคลาภได้ลาภผลอันพึงหมาย อายุ หกสิบสาม ปี สอง เดือน ถึง หกสิบสาม ปี เจ็ด เดือน พระอังคารแทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้ให้เกรงอัคคีภัย ผู้ใหญ่จะให้โทษ จะเกิดการเจ็บไข้ ปวดหัว บุตรหรือว่าคู่ครองจะจากไป ญาติสนิทหรือมิตรผู้ใหญ่จะตายจาก ระวังเรื่องถ้อยคดีความ ถ้าเจ็บป่วยเป็นเพราะผีบ้านผีเรือนให้โทษ ให้ย้ายที่อยู่ไปทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ หกสิบสาม ปี เจ็ด เดือน ถึง หกสิบสี่ ปี หก เดือน พระพุธแทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้เกณฑ์ชะตาดีจะมีลาภผลเกิดขึ้น มีทรัพย์สินเงินทอง สุขกายสบายใจ ได้ที่อยู่ที่กินอยู่ทางทิศใต้ ลาภที่จะเกิดขึ้นนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก อายุ หกสิบสี่ ปี หก เดือน ถึง หกสิบห้า ปี หนึ่ง เดือน พระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้ให้ระวังอุบัติเหตุ หรือจะเกิดถ้อยความเกิดขึ้น ทำให้เสียทรัพย์สินเงินทอง ชายมียศศักดิ์จะให้โทษ ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศใต้หรือว่าทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ หกสิบห้า ปี หนึ่ง เดือน ถึง หกสิบหก ปี สอง เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้จะบังเกิดลาภผลเป็นอันดี ญาติมิตรจะนำโชคลาภมาให้ จะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า คนที่จากไปจะกลับคืนมา แต่คนที่อยู่ด้วยจะหลบหนีหาย อายุ หกสิบหก ปี สอง เดือน ถึง หกสิบหก ปี สิบ เดือน พระราหูแทรกพระอาทิตย์ ให้ระวังบาดเจ็บเพราะเสี้ยนหนามตำ จะเกิดเรื่องเป็นปากเป็นเสียงกับวงญาติ ระวังจะเจ็บไข้ ถ้ามีคนมาจากทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมาพูดอะไรอย่าได้เชื่อถือ ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ หกสิบหก ปี สิบ เดือน ถึง หกสิบแปด ปีบริบูรณ์ พระศุกร์แทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้จะเกิดลาภผลสักการะต่างๆนานา จะได้ทรัพย์สินเงินทองอันพึงหมาย ลาภที่ได้นั้นจะมาจากทางทิศเหนือและทิศใต้ พระจันทร์เสวยอายุจาก หกสิบแปด ปีถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปี อายุ หกสิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึง เจ็ดสิบ ปี หนึ่ง เดือน พระจันทร์เสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นระยะที่ดี จะบังเกิดความสุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดจะสมดังความปรารถนา จะได้โชคลาภอันพึงหมาย มาจากทางทิศใต้และทิศตะวันออก อายุ เจ็ดสิบ ปี หนึ่ง เดือน ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี สอง เดือน พระอังคารแทรกพระจันทร์ ระยะนี้ระวังจะเกิดเรื่องทำให้ร้อนใจ จะเสียทรัพย์สินเงินทอง ถูกเสี้ยนหนามตำ ศัตรูจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สอง เดือน ถึง เจ็ดสิบสาม ปี หก เดือน พระพุธแทรกพระจันทร์ เป็นระยะที่เกณฑ์ชะตาดี จะได้ลาภสักการะต่างๆนานาอันพึงพอใจ จะมีผู้นำมาให้จากทางทิศเหนือและทิศใต้ คิดหวังสิ่งใดสมหวังดังใจทุกประการ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี หก เดือน ถึง เจ็ดสิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน พระเสาร์แทรกพระจันทร์ เป็นระยะที่ไม่สู้ดี จะเกิดเหตุเพศภัยวิบัติต่างๆ จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง ได้รับความเดือดร้อน คนผิวดำแดงจะมาทำให้เดือดร้อนใจ ให้ระวังอัคคีภัยจากทางทิศตะวันออก อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระจันทร์ ระยะนี้จะเกิดเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นภายในบ้าน ทำให้เกิดการพลัดพรากจากกันไป จะได้รับความเดือดร้อนและเสียสิ่งของซึ่งตนรัก ระวังคนผิวขาวเหลืองจากทางทิศตะวันออก แต่เมื่อเกิดเรื่องเดือดร้อนแล้ว ภายหลังจะได้รับความสุข จะบังเกิดโชคลาภสักการะเป็นอันดี ได้บริวาร ได้ที่อยู่ที่กินสุขสบาย จบคำทำนายสำหรับเทวดาเสวยอายุ ใครชอบเนื้อหานี้ก็บันทึกเก็บไว้ดูตามช่วงอายุของตัวเองนะครับ ระยะไหนเคราะห์ดีก็ไม่ต้องระวังมาก แต่ถ้าระยะไหนเคราะห์ร้าย ยิ่งต้องระวังตัวให้มากขึ้น ดูเป็นแนวทางตามจังหวะชีวิต ปรับเปลี่ยนรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ก็จะผ่านทุกช่วงอายุไปได้ด้วยดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ